ออกกำลังกายก็เป็นนะเราอ่ะ ดูสิ ดู ดูเหงื่อ ดูเหงื่อ ออกกำลังกายก็เป็นนะ ใช่แต่จะเมาเมามอยมอยอย่างเดียว เมามอยอย่างเดียวนะ ออกกำลังกายก็เป็น นิดนึงก็เหงื่อเต็มหน้าเลยค่ะ โอ้ย ก็ได้เหงื่อนิดนึง ไม่ต้องเยอะ วันละเล็ก วันละน้อย ค่อยๆทำไป เราไม่ได้เวทประเภทต้องการกล้ามใหญ่ๆหรือแน่นๆ เราก็แค่ต้องการให้มีเหงื่อ เพื่อจะได้สร้าง energy ใหม่ๆให้เราบ้าง ออกกำลังกายวันนิดจิตแจ่มใสมีความสุข เนี่ยดูสิแป๊บเดียวเห็นไหม เหงื่อเพียบเลย ตั้งแต่กินชาเขียวเนี่ยรู้สึกว่าทำอะไรนิดนึงก็เหงื่อเต็มเลยค่ะ เหงื่อกำลังจะเข้าตานะคะ เหงื่อกำลังจะเข้าตา โอเคค่ะ บ๊ายบาย